สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูตะวันกันอีกแล้วนะคะ ในรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้ ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูตะวันได้พานักเรียนไปเรียนเรื่อง หน้าที่และส่วนต่างๆของใบกันไปแล้วใช่ไหมคะ ใบเนี่ยทำหน้าที่หายใจคายน้ำและสังเคราะห์ด้วยแสงหรือการสร้างอาหาร นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ในสัปดาห์นี้คุณครูตะวันจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอะไร เราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูตะวันจะพานักเรียนมาเรียนเรื่อง หน้าที่และส่วนประกอบของดอก ดอกทำหน้าที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของพืชดอก หากพิจารณาเกสรของดอกที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์เป็นเกณฑ์ จะจำแนกดอกออกเป็นสองประเภท ได้แก่ ดอกสมบูรณ์เพศ และดอกไม่สมบูรณ์เพศนั่นเอง ดอกสมบูรณ์เพศ คือดอกที่มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ดอกชบา ดอกมะม่วง ดอกต้อยติ่ง ดอกอัญชัน และดอกมะเขือ ดอกไม่สมบูรณ์เพศ คือ ดอกที่มีเกสรเพศผู้หรือเกสรเพศเมียอยู่ภายในดอกเพียงเพศเดียว ดอกที่มีเกสรเพศผู้อย่างเดียวเรียกว่าดอกเพศผู้ และดอกที่มีเกสรเพศเมียอย่างเดียวเรียกว่าดอกเพศเมีย ยกตัวอย่างเช่น ดอกฟักทอง ดอกบวบ ดอกตำลึง และดอกมะละกอเป็นต้น ดอกของพืชมีรูปร่างและสีสันที่แตกต่างกัน โดยทั่วไปดอกมีส่วนประกอบ4ส่วนได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย กลีบเลี้ยงทำหน้าที่ห่อหุ้มดอกที่ยังตูมอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายแก่ดอก กลีบดอกทำหน้าที่ล่อแมลงให้ช่วยถ่ายเรณู ในดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ย กลีบดอกก็จะมีรูปร่างและลักษณะสีที่แตกต่างกัน เพื่อดึงดูดความสนใจของแมลงนั่นเอง เกสรเพศผู้ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ซึ่งประกอบด้วย อับเรณู และก้านชูอับเรณู ซึ่งภายในเรณู ประกอบด้วยเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือสเปิร์ม เกสรเพศเมียทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ซึ่งประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย รังไข่ ซึ่งภายในรังไข่มีออวุลและภายในออวุลมีเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเซลล์ไข่นั่นเองค่ะ เรามาทบทวนส่วนประกอบของดอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ กลีบเลี้ยง กลีบดอก ฐานรองดอก อับเรณู ก้านชูอับเรณู ยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย ออวุล รังไข่ และก้านดอกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย